สวัสดีครับ วันนี้เรามีกิจกรรมในการทดลองเผาถ่าน นะครับ หลังจากที่เราได้ ตั้งเตาทดลองไว้สองเตานะครับเป็นเตาสองร้อยลิตร สำหรับเตาแรกเนี่ย จุดติด เป็นที่เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ จุดเตาที่สองเพิ่มเติมต่อไป เตาแรกที่เราได้ทำการ ติดเตาก็จุดติดเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ขณะนี้ได้ปิดฝา เพื่อให้ควันออกบริเวณปล่อง นะครับ ส่วนถังที่สองนะครับเรากำลังก่อไฟหน้าเตาเมื่อ แน่ใจว่าควันบ้าขึ้นและติด ไม้เป็นที่เรียบร้อยเราก็ทำการปิดฝา เช่นเดียวกับถังแรก นะครับ จะ ให้ เห็นการจุดติดของ เตาเผาถ่านของเรานะครับ เมื่อ ไฟติด เชื้อฟืนภายในถังแล้วเนี่ยเราเรียกว่าควันบ้า จะขึ้นเต็มถังอย่างนี้ครับ ซึ่งเราก็จะรอจนกว่า แน่ใจว่า ไฟได้ติด ฟืนที่ใส่ไว้ในถัง อย่างมั่นใจแล้วนะครับจึงจะทำการ ปิดฝา ถัง นะครับให้เหมือนกับ ถังแรก นะครับ ที่ได้ทำการ ปิดฝาถังเป็นที่เรียบร้อยหลังจากไฟได้ ติดดีแล้วนะครับส่วนเตาที่สองเนี่ย ตอนนี้ก็ถือว่า ไฟเริ่ม ติดฟืนแล้วเราจะรออีกสักครู่หนึ่งแล้วก็จะทำการปิดฝาถัง นะครับ เมื่อมั่นใจ ในการจุดติดเป็นที่ชัดเจนแล้วเราก็ทำการปิดฝาถัง นะครับ ก็ จะเห็นอยู่ในลักษณะนี้นะครับหลังจากที่ควันบ้า ปะทุขึ้นแล้วก็ มีความ แน่ใจแล้วว่า ไฟติดฟืนภายในถัง แน่นอนแล้วเท่ากับ การทดลองเผาถ่านนะครับ จำนวนสองเตานี้ เราก็ได้ ทำการเผาตามขั้นตอน ได้สำเร็จในการจุดติด เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาพิสูจน์หลังจาก ดับ เตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะมาดูหน้าตาของถ่านกันว่า เป็นแบบไหนอีกครั้งหนึ่ง นะครับ